ก็ขออภัยในเสียงไมค์ที่ค่อนข้างมีปัญหานะ เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนหูฟังมา แล้วก็ยังไม่ได้ ปรับ setting อะไรเลยนะครับ มา เดี๋ยววันนี้เราลองมาจัดอันดับกับกันสัก หนึ่งตาถึงสองตากันเลยนะครับ แพ้หรือชนะก็จะลงนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นเป็นตำแหน่งอะไรไหม <laughs> เหลือแค่ support เหรอ โอเค เดี๋ยวเรา support ไป
ถึงตาคุณแบนแล้ว
ตัวที่ผมจะแบนนะครับ ก็น่าจะเป็นแก๊กนะ อันนี้เราก็จะเล่นแบบสุ่มนะครับว่าเราจะได้ตัวไหน
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เล่นเป็น support เราน่าจะเล่นตัวอะไรดี
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ถึงตาคุณเลือกแล้ว
support เหรอ เดี๋ยว เอาตัวที่เราถนัดแล้วกัน อืม support support เอาเป็นตัวนี้เลยกัน โอเค
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ฉันจะเล่น support โอเคครับ ตานี้เราก็ได้มาเป็น ซาต้า support นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยว่าจะเละหรือว่าจะ รุ่ง <laughs> โอเคไปดูกัน
เหลืออีกสิบวินาที
เพื่อนในทีมคงหัวร้อนไม่เบาแล้วครับ จังหวะนี้ อาจจะมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
อ่ะ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ขอ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องไม่เต็มบาทของเรานะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
วันนี้เราก็จะมาเล่นใน ซาต้านะครับ ในตำแหน่ง support นะครับ
No mountains are too high
จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมได้เลย เมด น่าจะเป็น ล้างก็ได้
These chains cannot keep me down.
First blood.
อืมตอนนี้ก็ first blood ไปแล้วนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เอ เราก็
You have defeated an enemy.
ได้ first blood มา เอ้ย
ถอย
ไม่ใช่ คนที่ได้ first blood คือเซลฟิตเอ้ย
My wings grant my people and I hope.
เขาเรียกอะไรนะ เออร์เลอร์ฝั่งตรงข้ามสิ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Those who are high above
เดี๋ยวเราก็จะไป ลงไปช่วย
do not hear the cries of the abandoned.
ล่างนะครับ
The wind cometh!
ตอนนี้เราก็ได้เปรียบนะครับ ดักตีไอ้มวยดี กว่า
I will finish what I started.
ต้องขออภัยในเสียงพัดลมด้วยนะครับ ดังแรงมาก
Dragon and Slayer have appeared.
Is at my command!
An enemy has been defeated.
ได้เซลฟิตมานะครับ
สุดยอด
These chains
เรายังไม่มี
cannot keep me down.
อันติ ตอนนี้มีแล้วนะครับ อันติ น่าจะเก็บมวยได้นะครับ
The wind cometh!
แต่เรายังไม่เอา
No mountains are too high to climb.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี skill ultimate พร้อมแล้ว รวมตัว ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เกือบตาย
ช่วยด้วย วอลไฮช่วยดูรวมตัว วอลไฮ
<coughs> เดี๋ยวเราขอกลับไปเติมเลือดกันนะครับ
ช่วยด้วย วอลไฮรวมตัว
กำลังไป ใจเย็นๆ
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
สวยงาม
This is the source of the mayhem.
<coughs> ต้องขออภัยในเสียงที่แหบแห้งด้วยนะครับ วันนี้รู้สึกเหมือนสภาพอากาศจะเปลี่ยนนะครับแล้วเสียงค่อนข้างแตก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Those who are high above
โจมตี
do not hear the cries of the abandoned.
Where you go?
With the wind!
Nice assisting. You have defeated an enemy.
แล้วก็แอสซิสต์มาสองนะครับ แล้วตอนนี้เรามาช่วยแบ็กแมนก่อน
An enemy has been defeated.
ตอนนี้เฟอร์เรนเราโชว์แล้วนะครับได้มาหนึ่ง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
This is the source of the mayhem.
ไปเดี๋ยวผมไปช่วยบนก่อน
The wind cometh!
รวมตัว ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี รวมตัว
Your tower has been destroyed.
ไม่น่าจะรอดนะครับ รอดเว้ย เออไม่เหลือ ไม่เหลือ
You have been defeated.
<laughs> จังหวะนี้ทีมเขาซ้อนเร็วนะ ก็เลยตายไป
An enemy has been defeated.
แบทแมนก็เจ็บแลดมาได้นะครับ
Double kill.
ต้องขอภายในเสียงรบกวนด้านนอกด้วยนะครับ ค่อนข้างดังเลย
The eagle always soars above the clouds.
เดี๋ยวเราไปช่วยฟอร์เรนก่อน ตอนนี้ถึงจะแพ้ชนะเดี๋ยวผมก็เอาลงเหมือนเดิมนะครับ
Your team has
โจมตี
My
destroyed a tower.
grant my people and I hope. The wind is at my command! I will finish
โจมตี
I started.
Onslaught. Shut down. Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Do not hear the cries of the abandoned. Cyclone!
เดี๋ยวผมไปช่วยเลนดาร์กแป๊บนึง
No mountains are too high to climb.
น่าจะ ได้ไม่นาน
The wind cometh!
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
เราก็คิวมาสามตัวแล้วนะครับ
ฝากดูแลป้อมด้วย
Cyclone!
ฝากดูแลป้อมด้วย
Slayer has been defeated. This is the source of the mayhem.
ฝากดูแลป้อมด้วย โจมตี ฝาก ดูแลป้อมด้วย
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
มองคันหอกของข้าไหม
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Ultimate.
ตอนนี้เราก็สวนได้นะครับ โดนดึงไหม ไม่โดน นิดเดียว เหลือหกวิเดี๋ยว เราอันตีได้อีกรอบนะครับ
Your team has destroyed a tower.
อันนี้ผมไม่ได้เล่นเป็นสายลด cooldown นะครับ อันนี้เป็นสาย damage support น่าจะได้อีกหนึ่งตัว เดียว
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เยอะเลยนะครับ น่าจะโดนครับจังหวะนี้ ปล่อยมือ
Shut down.
<laughs> ยอมรับว่าถอยไม่ได้นะครับ ข้อเสียของ ซาต้า support ก็คือเราไม่มีท่าหนีนะครับ แต่เราก็สามารถเดิน gank แล้วก็ทำ damage ทำจังหวะให้เพื่อนได้นะครับ น่าจะได้นะ ไม่ได้ ได้มาหนึ่ง ตัว
Enemy has been defeated.
เจฟอร์เรน หนึ่งลุมสามครับจังหวะนี้ ได้ไหม
The eagle always soars.
ยืนอยู่ ยืนอยู่
Enemy has been defeated.
กำลังไปช่วยครับ
Double kill.
แบทแมน ว่าวไปหนึ่งดอกครับ
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ถอยก่อน แบทแมน
These chains cannot keep me down.
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Shut down. Your team has destroyed a tower.
The wind cometh!
An enemy has been defeated.
บินไม่ขึ้นครับ เอ้ย เกือบตาย
I will finish what I start.
อีกหนึ่งวิก็สามารถตีได้แล้วนะครับ
An ally has been defeated.
จังหวะนี้เลือดเราก็เหลือครึ่งหลอดแล้วนะ ไม่เหลือครับ
You have been defeated.
เก็บได้หมดไหม เก็บได้หมดครับ จังหวะนี้แบ็กแมน
Double kill.
กาลีก็อันติเคคลิปนะครับ ลาดมาได้ อือหือ ทุบพื้นไปหนึ่งทีเซลฟิชจังหวะนี้ ยังไงกำลังชุลมุนกันอยู่ รอดไม่รอด รอดไม่รอด กาลีรอดครับ จังหวะนี้
Been defeated.
พลังแห่งเงินนำ เงินทีมเราก็อยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน นะครับ ส่วนทีมตรงข้ามอยู่ สองหมื่นแปดพัน นะครับ มา เราเอา Dark Slayer กันเลย
โจมตี Dark Slayer
เอา Dark แล้วก็จบกันครับ มารวมกลุ่ม
รวมตัว
Those who are high above do not hear the cry.
โอเค ได้ Dark มานะ
This is the source of the mayhem.
เดี๋ยวไปช่วยแบ็กแมนก่อน
โจมตี เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Shut down. An enemy has been defeated. Double kill.
มา จังหวะนี้เราก็ได้ Dark ด้วย ได้มังกรด้วยนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
อืมอืมอืมหลุด หลุด หลุด หลุดแล้ว ไม่รอดนะครับ
Defeated an enemy.
ผมก็รอดเว้ย
Your team has destroyed a tower.
เข้ามาทำไม
Onslaught. You have defeated an enemy.
ตีป้อมกันดีกว่า โอเค ตอนนี้เราก็ได้มาหนึ่งดาวนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหม อันนี้ก็เป็นการเอาซาต้ามาโลมนะครับ ในแพทที่ยี่สิบสี่นะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับ อยู่ใน rank Diamond rank Commander นะครับ หรือเราจะเล่นใน rank Conqueror ก็ได้นะครับ โอเค ก็ได้ เอ็ม วี พี มานะครับ ส่วนไอเทมนะครับ ไอเทมก็จะเป็น ไหน ออกดิ ก็จะมีรองเท้าต้านสถานะนะครับ แล้วก็เป็น เอ่อ support นะครับ เป็นล้างสถานะผิดปกตินะครับ แล้วก็ รีวิวนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ พลังเวทนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ cooldown แล้วก็ ห้าร้อย พลังชีวิตเจาะเกราะเวท หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็สมุด เหมือนเป็นสมุดลดการฟื้นฟูของเป้าหมาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินะครับ แล้วก็ ของอีกสองชิ้นยังไม่เสร็จนะครับ โอเค ซาต้าลมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมกันจนจบด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ